สวัสดีครับกล่าวสวัสดีทักทาย FC ทางช่อง YouTube บ๊อบต้นไม้ซิ่งครับ วันนี้พา FC มาเที่ยวหาดนายทอนนะครับ EP นี้ครับเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ ความงดงามของธรรมชาติของทะเล แล้วก็ภูเขาสวยๆนะครับ ที่เมืองภูเก็ตหาดนายทอนนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ลับฟ้า EP นี้ครับพา FC มาเที่ยวหาดนายทอนนะครับ ชมบรรยากาศความงดงามของคลื่นแรงมากพี่น้องเอ้ยนะครับ แห้งอีหลีนะครับคลื่นนะครับคลื่นแห้งอีหลีนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ แรงจริง ๆนะครับสำหรับคลื่นนะครับ ก็ไม่ใช่คลื่นลูกใหม่นะครับคลื่นทะเลครับนะครับสำหรับท่านใดที่อยากโต้คลื่นนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่หาดนายทอนเมืองภูเก็ตนะครับ เมืองภูเก็ตนะครับ ก็เทือกเขานะครับ ภูมิประเทศสนสวยๆนะครับ ทะเลสวยๆนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ หลากหลายสัญชาตินะครับ ก็เข้ามาเที่ยวหาดนายทอนนะครับ ก็ EP นี้นะครับ เก็บภาพความงดงามของหาดนายทอนให้พี่น้อง FC ได้รับชมกัน แล้วก็บอกได้เลยว่าจะมี EP ต่อๆไปอีกนะครับ จะมี EP ต่อๆไปนะครับ ก็ EP นี้นะครับ เก็บภาพความงดงามความประทับใจนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่เสือนะครับกราบขอบพระคุณพี่เสือกราบขอบพระคุณพี่ปุ๊กนะครับ ก็น้องว่าเองก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่หาดนายทอนสวยงามมากนะครับคลื่นแรงมากนะครับคลื่นแรงมากคลื่นแรงจริงนะครับ ถึงผมเลยนะจะถึงผมเลยนะนี่โอ้โหนะครับ ดูคลื่นมาครับพี่น้องครับคลื่นแรงจริง ๆ นะครับ แรงมากด้วยนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ลับฟ้าครับ EP นี้นะครับ ก็พา FC มาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับทะเลสวยๆนะฮะอ๋อต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ สุดยอดจริง ๆ โอ้นะครับ เสียวโทรศัพท์น้ำพีน้ำนอง ชาวต่างชาติที่กันพี่น้องนะครับคลื่นแรงนะครับ แค่ยืนเนี่ยก็รู้แล้วว่าคลื่นแรงนะครับโอ้แรงจริงนะฮะดูดูครับพี่น้องเบิงเบิงครับแร่แร่แร่เล่แร่เล่แร่ขึ้นแร่ขึ้นเล่นะฮะแร่ขึ้นครับแร่ขึ้นแร่ขึ้นเล่ครับขึ้นแรงครับขึ้นแรงอ่ะนะครับ EP นี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ สุดยอด ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขออนุญาตหยุดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หยุดจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเวลานี้ก็สวยงามนะครับ งดงามจริง ๆ นะครับสำหรับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็งดงามจริง ๆ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะครับ งดงามมากนะครับสำหรับธรรมชาตินะครับ งดงามมากนะครับสำหรับธรรมชาตินะครับ นะครับ นะครับ งดงามมากนะครับ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ สนามบินนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหาดในยางนะครับ เป็นหาดในยางนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหาดในทอนนะครับ เป็นหาดในทอนค่อยๆ survey นะครับ เป็นหาดในทอนนะครับ ตรงนี้คลื่นแรงมากนะครับ โอเคครับ EP นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ